สวัสดีครับ ได้เวลาของ Bangkok United Time กับผมต่อนรนอง Match Review ไปดูเกมล่าสุดที่ Bangkok เสมอกับสระบุรี เอฟ ซี และไปดูเรื่องราวของแอนโทนี อำไพพิทักษ์วงศ์ใน Inside the Capital ส่วน Match Preview ไปเช็คความพร้อมของทัพแข้งเทพก่อนพบกับ Buriram United Match Review ไปดูเกมล่าสุดที่ Bangkok บุกไปพบกับสระบุรี เกมนี้มาโน่โพกิ้งใช้ระบบ สี่ ห้า หนึ่ง หมุนเวียนผู้เล่นในบางตำแหน่ง กิติพงษ์ภูแถวเชือกได้รับโอกาสลงสนามอีกครั้งในตำแหน่งผู้รักษาประตู เกมนี้ทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูหลายต่อหลายครั้ง แบงคอกมีโอกาสจากลูกยิงไกลของสรวัตรเดชมิตรแต่บอลไปชนคาน รวมถึงลูกยิงหน้าประตูของเจซีจอนที่ติดเซฟผู้รักษาประตูของเจ้าบ้าน แม้ว่าเจ้าบ้านจะมีโอกาสมากกว่า แต่เป็นกิติพงษ์ที่สามารถโชว์ฟอร์มเซฟไว้ได้ทั้งหมด และช่วยให้แบงคอกไม่เสียประตูในเกมนี้ จบเกมทั้งสองทีมเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ มาโน่กล่าวหลังจบเกมว่าเกมในครึ่งแรกเป็นเจ้าบ้านที่เล่นได้ดีกว่า ส่วนแบงคอกเองก็ทำได้ดีกว่าในครึ่งหลัง เพราะฉะนั้นผลเสมอในเกมนี้ถือว่าแฟร์แล้วสำหรับทั้งสองทีม Inside the Capital ไปรู้จักกับแอนโทนี อำไพพิทักษ์วงศ์นักเตะลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย ยี่สิบเจ็ด ปี แอนโทนีสร้างชื่อจากการเล่นให้กับทีมซานโฮเซเอิร์ธเควกในเมเจอร์ลีกสหรัฐ หลังจากนั้นเขาเดินทางมาค้าแข้งในประเทศไทยกับสโมสร Buriram United ในฤดูกาล สองพันสิบสอง ก่อนในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันสิบสาม จะย้ายเข้ามาร่วมทัพแข้งเทพในที่สุด แอนโทนีเป็นนักเตะที่มีความขยัน มีจุดเด่นในการเชื่อมเกมในแดนกลาง เขาเปิดเผยว่าเขาพร้อมที่จะลงเล่นตามแท็กติกที่โค้ชสั่ง จากนี้ตัวเขาหวังที่จะชนะในทุกเกมที่เหลืออยู่ ซึ่งสโมสรเป็นสิ่งที่เขานึกถึงเป็นอันดับแรกมากกว่าผลงานส่วนตัว แมตช์พรีวิวไปเช็คความพร้อมของทัพแข้งเทพก่อนที่จะเปิดสนามพบกับ Buriram United เกมนี้แบงคอกจะขาดโรเมนกาสมีที่ติดโทษแบน และรณชัยรังสิโยที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ผลงานในลีกหลังจากพักเบรกทีมชาติแบงคอกยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ในสองเกมหลังสุดที่พบกับเมืองทองและสระบุรี ส่วนบุรีรัมย์นั้นเก็บชัยชนะ ห้า นัดติดต่อกันในลีก และเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มชัยนาท เจ็ดประตูต่อศูนย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในปีนี้ทั้งคู่พบกันมาแล้ว สอง ครั้ง ซึ่งเป็น Buriram United ที่เอาชนะไปได้ทั้งสองเกม สำหรับเกมระหว่าง Bangkok United พบ Buriram United จะแข่งขันกันที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน ในเวลา สิบเก้า นาฬิกา และทั้งหมดนี้คือ Bangkok United Time ในสัปดาห์นี้ ผมต่อนรนองและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ